ครับวันนี้เราก็มามหากรรมการจับปลานะฮะ
สีม่วงใส่หมวก
เดี๋ยวมาดูกันก่อน โอ้เต็มเลย
ไปไกลบ่ได้เลย
ดูนะใครได้ปลาไหม
ลำบากเลย
โอ้ นี่ได้ตัวใหญ่เลย โอ้โห นี่ โอ้ปลา โอ้
ปลาขายบ่
กี่โลแล้วครับนี่
ยังไม่รู้เลยค่ะ
โอ้โห นี่ตัวยังใหญ่เลยครับผม <laughs> ได้แล้วนะได้แล้วมาดูโซนนี้บ้าง <coughs> ดูแล้วโหคนเต็มเลยนะ ดูนะดูนะ <coughs> โอ้นู่นนะครับ นี่โอ้ ทั้งแหทั้งไอ้นี้นะครับ
โอ้ปลาตัวใหญ่เป็นประมาณนั้นนะครับ
ดูนะดูนะ เมื่อกี้ได้ปลาอะไรปลาจีน
ปลากับ
ขึ้นไหมครับ ไม่ได้ ดูโซนนู้นหน่อย ไม่ได้นี่ตัวน้อย
ปลาเสือ ปลากับคนมากจำกันเลยกัน
โอ้ดูดิใครได้ปลาใหญ่ ยังเลยตอนนี้
7 กิโลครึ่ง
โอ้ตัวเมื่อกี้ได้7 กิโลครึ่ง
7 กิโล 5 ขีด
โอ้
เอาเบิ้งนะครับพี่น้อง
ดูดิได้กันไหม
เอาพี่น้องต้องการปลานะครับ ตอนนี้ นะครับพี่น้องก็เริ่มทยอยแล้วนะครับ พี่น้องอยากซื้อปลานะครับ พี่น้องข้างในบ้านนะครับหรือว่า
เดี๋ยวไปดูโซนนู้น
พี่น้องอยากซื้อปลานะครับ ปลานิ่นบาทนี่พี่น้อง ต้องการปลานิ่นนะครับทั้งกองบริการนะครับพี่น้องทั้งในบ้านเอาเชิญเลยเด้อนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ โอ้ยคนเยอะมากเลย
ปลาเล็ก
ปลาเล็ก บัตรเท่าไหร่ครับเนี่ย
400ค่ะ
400บัตรละ400ใช่ไหม5 โมงกลับใช่ไหม
จะอยู่นานไหม
เนี่ยบัตรละ400ใช่ไหม นี่บัตรละ400ครับมาดูปลา ทั้งแหทั้งวัน ดูอันนี้
ในเรื่องของราคาที่กัน
ดูที่เขาได้ตัวใหญ่ยัง
ปลานิ่นสวยงามนะ
อืม
เอาไปมีปลาใหญ่นะครับ ไปมีปลาใหญ่เอามาสั่งเด้อนะครับ ตอนนี้เวลาเราก็5:20ผมจะกลับ
โอ้นี่
ที่
ได้แล้วนี่
ก็คือ5 โมง
โอ้ได้ปลานิลใหญ่ด้วย นี่ฮะ คนเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวดูอันนี้ดิอันนี้ยังไม่ยอมขึ้นสักทีเลย
พี่น้องอยากซื้อปลานะครับเด้อทางกองเรื่องการมีปลานิ่นมาขายแล้วนะครับ
โอ้อันนั้นได้แล้วปลาน้อย ดูอันนี้ดิได้ไหม โอ้ได้ โอ้ได้แล้ว ปลานิล อันนั้นขึ้นแล้วยกแล้วขึ้นไหม ไม่ได้ ปลาไม่ค่อยเยอะนะ <coughs> ไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่ มีแต่ปลาน้อย
แม่คนนั้นมาดิ
ได้หลายไหมครับเนี่ย
บ่2-3 โล
โอ้
บ่ให้ไปยินใหญ่
<laughs> ยังไม่มีใครได้เลยตรงนี้เนี่ย